ก็คืออารมณ์ประมาณว่าเหมือนคนแปลกหน้ามันพูดโน้มน้าวเราอะว่าแบบอย่าไปเชื่อแม่อะไรเงี้ย โอเค แต่ตอนนี้ผมได้ทำการล็อกประตูอุ้ย เฮ้ยอะไร เกิดอะไรขึ้น กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม ในวันนี้นะฮะมาอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า Deeper Mind นะครับ เกมนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีการเขียนบอกเล่าเรื่องราวอะไรไว้เกริ่นก่อนหน้านะแต่คือดูจากรูปที่เขานำเสนอเกมแล้วเนี่ย น่าจะเกี่ยวกับให้เราตามหาคนหายนะเพราะว่ามันเหมือนมีป้ายประกาศหาคนหายอยู่นะฮะ โอเคฮะงั้นเอาเป็นว่าตัวละครของเราเนี่ยจะเป็นใครแล้วก็เกมนี้จะให้เราทำอะไรแล้วมันจะน่ากลัวขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันในเกมเลยนะทุกคนไปฮะ อุ้ย เอ้ยเอาจริงภาพเกมนี้นี่สวยนะทุกคน อยู่ดีๆเปิดมาก็เจอพ่อหนุ่มสองคนนี้ว่าไง
We'll see each other again. Oh, sorry, we've never seen each other.
อันนี้เหมือนเรา กดฟังวิทยุนะฮะ
I won't tell you who I am, it's not important, but I know who you are. I think you know why you're here. If you don't know, go deep into your mind. You have 1 hour to escape from this room, otherwise a poisonous
What Go deep Go deep คืออะไร เอ้า โอเคฮะตอนนี้เราออกมาข้างนอกแล้วเอ้า เมื่อกี้เรายังอยู่ในบ้าน หลังนึงอยู่เลยทำไมอยู่ดีๆตัวเรามาโผล่กลางป่าวะเนี่ย โอเคจากที่วิทยุเมื่อกี้เขาพูดมาแต่คือเกมนี้มันไม่มีซับนะผมอาจจะไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันเขาบอกว่า เหมือนมีใครบางคนเนี่ยได้หายตัวไปก็ตามที่ผมพูดนั่นแหละแล้ว คุณเนี่ยจำเป็นที่จะต้องไปตามหาเขานะครับแล้วแต่คือก็ไม่เข้าใจว่าไอ้ผู้ชายสองคนนั้นมันเกี่ยวอะไร
Huh?
หรืออาจจะเป็นคนในครอบครัวที่หายตัวไปหรือเปล่าไม่มั่นใจนะฮะ ตัวเราอาจจะเป็นตำรวจไม่ก็นักสืบมารับฟังอะไรอย่างนี้ โอเคซึ่งตอนนี้ผม อยู่กลางป่ากลางเขาแล้วก็มันมืดอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยว โอ้ my god ทำไมไม่มาหาตอนกลางวัน เฮ้ย โอเคฮะหลังจากที่ผม เดินหาทางไปตั้งนาน อันนี้คือเดี๋ยวผมได้มาเจอกับรถตำรวจนะครับทุกคน อะไรครับเนี่ย อันนี้คือมันจะสื่ออะไร คือเป็นแก๊งตำรวจที่แบบมาตามหาคนหายเหรอ What เฮ้ย เสียงอะไรวะ ได้ยินเสียงอะไรวิงวิงมาก็ไม่รู้นะทุกคน โอเครถตำรวจมันไม่น่ามีอะไรให้เราทำอ่ะแล้วประเด็นคือรถนี้มันมาไงวะ รถนี้เหมือนมันถูก <laughs> อุบัติเหตุอะไรมาก็ไม่รู้ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ What เอ้า อยู่ดีๆเราก็กลับมาที่นี่เฉยเลยนะฮะ เมื่อกี้เหมือนเราได้หยิบกุญแจอะไรสักอย่างมา เอ้า เกิดอะไรขึ้นเนี่ยกลับมากับชายสองคนนี้เฉย
You found the first piece of the key. Interesting. Well, I think you understood your task.
โอเคฮะ หลังจากเมื่อกี้วิทยุมันพูดมาว่าตัวเราเนี่ยในที่สุดก็จะหากุญแจได้สำเร็จ แล้วเขาบอกว่ามันเหมือนเป็นแค่เพียงการทดสอบเล็กๆน้อยๆ จริงๆแล้วตัวเราตอนนี้เหลือเวลาไม่มากที่จะต้องทำอะไรสักอย่างนะฮะ โอเคงั้นเอาเป็นว่า อ๋อเมื่อกี้คือ เหมือนตัวเรามันเข้าไปในความทรงจำไอ้สองคนนี้เหรอผมไม่มั่นใจนะฮะ เนี่ยเมื่อกี้คือพอหันมาตรงนี้มันให้กดแบบ go deep ก็คือเข้าไปในตัวชายคนเนี้ย ไอ้รอบสองมันให้เราเข้ามาในตัวคนนี้นะฮะโอเคงั้นลองดูดิ เออว่ะผมไม่มั่นใจมันจะสื่ออะไรมันเป็นความทรงจำของแต่ละคนเหรอวะ โอเครอบนี้มันมาโผล่ที่บ้านนะฮะ โอเคอย่างน้อยก็ดีกว่าป่าวะ <laughs> ป่ามันซับซ้อนอ่ะทุกคนเออมันไม่มีทางไปเลยนะฮะ โอเคเอ้ยบ้านไอคนนี้นี่หรูใช้ได้นะครับเนี่ย เอ๊ะว่าแต่บ้านเขามีอะไรบ้าง เออเหมือนมี list จดไว้ตรงตู้เย็นด้วยนะฮะมันเขียนเหมือนเป็นไว้สำหรับจัดของในบ้านเหรออันที่หนึ่งก็บอกว่า ต้องจัดแจกันไว้ในข้างทีวีอันที่สองก็คืออย่าลืมล็อกหน้าต่างสามก็คือจัดพรมในห้องนอน สี่คือล็อกประตู และอันสุดท้ายอย่าเปิดประตูให้คนแปลกหน้าจากแม่อ๋อก็คือเป็น คำแนะนำที่แม่เขียนให้เรามานะฮะ โอเคครับรับทราบครับแม่ <laughs> โอเคเราต้องไปจัดตามที่แม่เขาพูดใช่ไหม เอาอย่างแรกจัดแจกันอ่าฮะ เดี๋ยววันนึงนะลืมแล้ว เขาให้เราทำอะไรอีกนะ ล็อกหน้าต่างนะฮะแล้วก็อย่าลืมเอาพรมไว้ที่ห้องนอนโอเคต้องล็อกหน้าต่างก่อน ว่าแต่ผมจะล็อกหน้าต่างยังไง โอ้ย ผมว่ามันไม่น่าธรรมดาแล้ววะ ล็อกหน้าต่างงี้เหรอวะ โอเคแล้วก็พรมมา โอเคฮะ เอาพรมมาไว้ที่ห้องนอนแล้วก็ล็อกประตูใช่ไหม ล็อกประตู What เมื่อกี้เหมือนมีเสียงคนพูดว่าอย่าไปฟังแม่นะให้ฟังฉันนี่ ก็คืออารมณ์ประมาณว่าเหมือนคนแปลกหน้ามันพูดโน้มน้าวเราอะว่าแบบอย่าไปเชื่อแม่อะไรเงี้ย โอเคแต่ตอนนี้ผมได้ทำการล็อกประตูอุ้ย เฮ้ยอะไร เกิดอะไรขึ้น เอาไฟดับแล้วมีเสียงอะไรวะเนี่ย What ทำไมประตูบ้านเรามันหาย เอ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอ้า โอเคเหมือนจะต้องเดินไปตามป่า เดินไปทำไมก่อน เกมนี้เนื้อเรื่องมันงงๆว่ะผมว่า เออเนื้อเรื่องเกริ่นนำก็ไม่มีนะฮะ เกมนี้จะต้องเดินไปตามทางที่เขาให้เดิน อะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมผมได้ยินเสียงหัวใจตัวเราเต้นคืออะไรอะ What เฮ้ยโอเคผมได้ยินเสียงต้องเดินไปตามเสียงตรงนั้น โอเคโอเคเสียงอะไรวะ อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะทุกคน กุญแจ
Okay.
เฮ้ย
How to say it? I didn't think you could actually get this far.
What?
Time has been running out for a while, but your mind had to be stuck inside theirs. You shouldn't be here. There's no real way out of here.
เมื่อกี้เสียงวิทยุมันพูดว่าแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ อ๋อ you can walk โอเคแล้วไง Thanks for playing เอ้าอ๋อจบแล้วเหรอ Oh my god เมื่อกี้เหมือนเสียงวิทยุมันพูดประมาณว่า ยินดีด้วยนะในที่สุดเนี่ยคุณก็สามารถช่วยชายสองคนนั้นได้ผู้ชายสองคนนั้นเนี่ยเหมือนติดลูปอยู่ในความคิดของตัวเองอะไรสักอย่างนะฮะแล้ว เหมือนเกมก็พูดส่งท้ายว่าแบบ ชีวิตคนเราน่ะมันไม่จำเป็นที่จะต้องคิดมากอะไรหรอก ขอแค่เพียงหนีออกมาจากความคิดตัวเองที่ลบๆก็พอแล้วอะไรประมาณนั้นก็คืออย่าไปติดอยู่ในลูปความคิดที่มันแบบ ไม่ดีบางทีอาจจะเจอเรื่องร้ายๆหรือแบบ เป็นปมอะไรในใจเรานะฮะเหมือนกับผู้ชายสองคนนั้นอะไรเงี้ยที่แบบ เหมือนมีปมอะไรในใจสักอย่างเกี่ยวกับทั้งบ้านแล้วก็ป่านะครับไอ้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน เป็นยังไงบ้างฮะทุกคนกับเกมที่มีชื่อว่า Deeper Mind นะฮะ เกมนี้อาจจะแบบไม่ได้มีฉากน่ากลัวหรือ jump scare เหมือนกับเกมผีทั่วๆไปเอ้ยผมก็คิดว่ามันจะเป็นเกมแนวน่ากลัวนะฮะ สรุปมันเป็นเกมแนวแบบปรัชญาจิตวิทยาอะไรประมาณนั้น โอเคนะทุกคนก็ถ้าใครชอบนะก็ฝากกดไลค์ให้ผมกันด้วยนะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกด sub ให้กันด้วยนะครับตอนนี้ใกล้ 1,000 แล้วนะครับผม เพื่อที่จะแบบเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมนะทุกคนนะ โอเคนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่